ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ คุณมีอิทธิพลกับพี่ชายของผมเสียแล้วนะนี่ เขาบอกอย่างประชดนิดๆ คุณกิติเป็นคนที่มีจิตใจดี อ้อ ตรงที่เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำ คุณทำเพราะความอ่อนแออีกนั่นล่ะ หล่อนว่าทันที อ่อนแอยังไงไม่ทราบ ตรงที่ยอมให้ความแค้นอยู่ในใจคุณไงล่ะ พูดแบบนี้ เพราะคุณคิดว่าตัวเองไม่ควรจะถูกดึงเข้ามาเกี่ยว ในสิ่งที่พี่สาวคุณทำเอาไว้ ใช่ เพราะมันไม่เกี่ยวกัน และอีกอย่าง เพราะฉันคิดว่าคุณน่าจะมีสติบ้าง ยังไงไม่ทราบ เขาเดินเข้ามาใกล้ จนหญิงสาวใจเต้นแรง เพราะท่าทีแข็งขัน ราวกับจะไม่ถอยหรืออ่อนข้อให้กับคำพูดใดๆของหล่อนเลยนั่นเอง มีสติตรงที่ว่าคุณจะทำให้พี่คุณไม่สบายใจมากขึ้นกับสิ่งที่คุณทำ งั้นเหรอ เขาบอกอย่างพานๆ พอดีกับที่พี่ชายเดินออกมาพอดี ตะวันพาเพื่อนเข้ามาในสวนสิ มีคนงานกำลังเก็บมังคุดอยู่ เดี๋ยวก็กลับมาทานกลางวันกัน ครับ เขารับคำและมองมาทางหล่อน เชิญ หญิงสาวมองสบตากิติด้วยความขอบคุณที่เขาเข้าใจและทำให้ความอึดอัดที่ควรจะมีคลี่คลายขึ้น เมื่อกลับเข้ามาอีกครั้ง หลังจากเดินออกไปพักใหญ่ ได้ผลไม้คือมังคุดกับลองกองที่เลือกมาทานเอง ตะกร้าหนึ่งติดมือมาด้วย ตะวันก็ต้องแปลกใจเมื่อพี่ชายเขาเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว กิติตัดผมใหม่และโกนหนวดเคราออก ใบหน้าที่ดูเกรียมและร่วงโรยเปลี่ยนเป็นสดใสขึ้นบ้าง ปิ่นมณียิ้มให้เขาอย่างขอบคุณและรู้สึกดีใจด้วยที่เขายอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง นานๆจะมีคนมาทานข้าวด้วยสักที พี่ก็เลยอยากทำให้ตัวเองดูดีบ้าง เขาบอกน้องชายเมื่อได้อยู่กันตามลำพัง รู้อย่างนี้ผมพาเธอมาตั้งนานแล้ว เขาอดประชดไม่ได้ ไม่ทราบว่าพี่ชายคิดอะไรอยู่ หรืออาจจะเปลี่ยนใจมาสนใจน้องสาวของปารมีแทนกระมัง พี่คิดมากเหมือนกันพักนี้ กิติบอกเรียบๆ แต่พี่ไม่ต้องการให้ตะวันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เขาหันมามองหน้าน้องชายตรงๆ ชีวิตพี่ผิดพลาดคนหนึ่งแล้ว ตะวันจะผิดพลาดอีกคนไม่ได้ เขาอึ้งทีเดียวเมื่อได้ยินพี่ชายบอกเช่นนี้ เพราะนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพราะเขาต่างหาก ไม่ใช่เพราะสาเหตุอื่นเลย เพราะกิติห่วงเขา ผมไม่ได้ ตะวัน เด็กคนนี้น่ารักนะ พี่ชายบอกเขา เขาเป็นคนที่ตะวันเล่าถึงบ่อยๆเมื่อก่อนใช่ไหม เขาอึ้งไปกับคำถามนี้ ตะวันรักเด็กคนนี้ เขาพูดไม่ออกกับคำพูดตรงๆของพี่ชาย พูดแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัว และทำให้เขางงงันไปชั่วขณะหนึ่ง เลิกคิดเรื่องของพี่เสียเถอะนะ มันยังไม่สายเกินไปหรอก สำหรับตะวัน หรือแม้แต่พี่ ที่จะเริ่มต้นใหม่ ประโยคนี้ทำให้เขาได้แต่อึ้งไป ดีใจที่พี่ชายคิดถึงการเริ่มต้นใหม่ นั่นหมายถึงเขาจะไม่ยอมจมปลักอยู่กับอดีต และดื่มเหล้าเป็นเพื่อนตายแบบนี้ พี่กิติฮะ เขาคิดจะบอกอะไรบางคำ แต่พี่ชายบอกขึ้นก่อน พี่รู้ว่าตะวันรักพี่ แล้วก็อยากให้ตะวันรู้ด้วยว่าพี่เองก็รักตะวัน คนที่รักกันไม่ควรจะทำร้ายกัน แต่ควรถนอมกันและกันเอาไว้ต่างหาก ตะวันรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปมาก อาหารมื้อเย็นนั้น กิติพูดคุยด้วยความแจ่มใสกับปิ่นมณี และพูดกับเขาอย่างกระจ่าง เมื่อเขากลับ พี่ชายส่งตะกร้าผลไม้ให้ตะกร้าใหญ่ เพื่อเอามากินระหว่างทาง แล้วพี่จะแวะไปหาบ้างนะ เขาบอกน้องชายยิ้มยิ้ม นั่นคือสิ่งที่ตะวันทราบว่าเป็นความเปลี่ยนแปลง เขาขับรถกลับมาที่พักซึ่งอยู่ต่างอำเภอมาก ความรู้สึกของปิ่นมณีดีขึ้นมาก เมื่อได้พบพี่ชายของเขา และจำคำพูดของฝ่ายนั้นได้ดี ผมเคยได้ยินตะวันพูดถึงคุณ ตอนนั้นปิ่นมณีกับเขายืนอยู่ด้วยกันตามลำพัง เขาคงไม่ชอบปิ่น ตอนนั้นเขาชอบปิ่นมากต่างหาก เพราะไม่ทราบว่าปิ่นเป็นน้องสาวพี่ปารมีหรือคะ คงอย่างนั้นล่ะ เขาบอกอย่างยอมรับ แต่ถึงตอนนี้ผมก็เชื่อว่าตะวันยังรักคุณอยู่ ปิ่นมณีมองหน้าเขา ปิ่นมณีไม่อยากคิดในสิ่งที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดเลย แต่มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องเผื่อเอาไว้ด้วย คุณจะรู้ใจเขาได้ยังไง เขาไม่ใช่น้องชายแท้ๆ เขาไม่ใช่น้องชายแท้ๆของผมก็จริง แต่ผมก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เล็กๆ ผมรู้ว่าตะวันมีจิตใจที่ดี เขารักผมมาก และแค้นใจแทนผม เขาคงไม่เลิกล้มความแค้นง่ายๆ หล่อนบอกเสียงเบา เขาต้องแพ้ใจตัวเองอยู่ดี เขารักคุณนะ ปิ่นมณี หล่อนได้แต่อึ้งไป มันอยู่ที่คุณว่าจะรักเขาไหม จะทำให้เขาต้องเสียใจแบบที่ผมเป็นหรือเปล่า แต่จะว่าไป ผมกับตะวันคงไม่เหมือนกันเสียทีเดียว ผมอ่อนแอกว่าเขามาก กิติบอกอย่างจริงใจ คุณเป็นคนจริงใจมากต่างหากค่ะ ผมควรจะลืมเรื่องในอดีตเสียนานแล้ว เพราะบางทีชีวิตของผมยังมีเรื่องต้องทำ ยังมีความสุขให้ค้นคว้าอีกมาก ปิ่นดีใจค่ะ ที่คุณทำใจได้ ผมจะดีใจมาก หากคุณกับตะวันเข้าใจกันได้ นั่นคือสิ่งที่กิติบอกมา แต่หล่อนไม่อาจเดาใจเขาได้ ว่าเขาคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แต่อาจเป็นไปไม่ได้ อย่างพี่สาวคุณกับผม ปิ่นมณีได้แต่อึ้งไปเมื่อได้ยิน ถ้าหากเป็นไปได้หรือไม่ได้ ก็ควรทำความเข้าใจกันให้กระจ่าง ทุกอย่างคงไม่เลวร้ายนัก ปิ่นไม่ได้ตีค่าตัวเองไว้สูงนัก หล่อนบอก ปิ่นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ผมดีใจแทนตะวันที่ได้ยินแบบนี้ เขาอาจไม่ได้คิดอย่างกิติก็ได้ ปิ่นมณีได้แต่คิดเรื่องนี้ระหว่างทาง ทั้งสองกลับมาถึงที่พักไม่ดึกมากนัก และเขาบอกหญิงสาวเมื่อถึงที่พัก ผมจะพาคุณไปส่งพรุ่งนี้ หญิงสาวหันมามองหน้าเขาทันที อึ้งไปเมื่อได้ยินเขาบอก รู้สึกใจหายแปลกๆขึ้นมาทันที แทนที่จะดีใจ ทำไมรู้สึกแบบนี้นะ หล่อนได้แต่ถามตัวเอง ไม่จำเป็นต้องไปส่งหรอก แค่คุณคืนกระเป๋าสตางค์มา ฉันกลับเองได้ค่ะ หญิงสาวกลับเข้ามาในห้องพัก ไม่รอให้เขาพูดอะไร และหายอยู่ในนั้นนานกว่าจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ในขณะที่เขาเดินออกไปจากกระท่อมอย่างหงุดหงิด ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมจะต้องรู้สึกแบบนี้ด้วย สับสนไม่เข้าใจตัวเอง และว้าวุ่นใจอย่างประหลาด กับความรู้สึกที่เขามีต่อปิ่นมณี ทั้งๆที่เรื่องของพี่ชายมันจบไปแล้ว เขาสับสน ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอย่างไรกับตัวเอง กับความรักที่มีต่อปิ่นมณี นับแต่นี้ต่อไปนั่นเอง ตะวันกลับมาก็พบว่าหญิงสาวนั่งอยู่ในห้องข้างนอก เขาเดินเล่นเรื่อยเปื่อย ไปจนถึงกระท่อมของลุงจอม คนดูแลบ้านพักและทำอาหารมาส่ง ที่นั่นเขานั่งคุยกับแก และดื่มไปบ้างเล็กน้อย เพราะลุงจอมส่งให้ ผมชอบดื่มเอาสนุกน่ะ นิดๆหน่อยๆ เวลาช่วยแม่เนียมเขาเตรียมกับข้าวหรือทำงาน ตอนกลางคืนจะได้พักผ่อนนอนหลับสบาย ปกติตะวันไม่ใช่คนดื่ม แต่เมื่ออยู่ในอารมณ์ว้าวุ่น เมื่อมีคนส่งให้ ก็รับไปดื่มเสียหมดแก้ว ทำให้ลุงจอมส่งให้ใหม่อีก และเขาก็ดื่มอีก มันแรงนะคุณ เหล้าของผมน่ะ ลุงจอมบอก เมื่อเขากระดกแก้วที่สามหมดแก้ว ผมคงหลับสบายครับคืนนี้ เขาเดินกลับมา และรู้สึกว่าเริ่มมึนบ้างเหมือนกัน แต่ละแก้วไม่ได้มาก แต่เพราะความที่เขาไม่เคยดื่ม ทำให้รู้สึกเคว้งคว้างบ้างเหมือนกัน ปิ่นมณีมองเห็นท่าเดินของเขาแล้วรู้สึกเป็นห่วง ว่าเขาเป็นอะไรไปหรือเปล่า ราวกับคนไม่สบาย คุณไม่สบายหรือเปล่าคะ ไม่นี่ ผมไม่ได้เป็นอะไร เขาบอกทันทีและเดินผ่านหญิงสาวไป เพื่อจะได้เข้าห้องน้ำอาบน้ำ ทำให้ตัวเองส่างเมา แต่มันไม่ได้ผลเท่าไหร่ ความรู้สึกมึนๆยังคงค้างอยู่ แม้ว่าเขาจะอาบน้ำสระผมจนเย็นสดชื่นก็ตาม หน้าตาที่แดงเรื่อของเขาทำให้หญิงสาวถามอีก เมื่อเขาออกมาข้างนอกและมองเห็นได้ชัด คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมหน้าแดงจัง เขาเอามือลูบหน้าบอกหล่อนตรงๆ ผมดื่มเหล้า หญิงสาวอึ้งไปเมื่อได้ยิน คุณห่วงผมเหรอ เขาหันมาถามตรงๆ แค่แปลกใจเท่านั้น หล่อนรีบเมินหน้าไปทางอื่น และลุกขึ้นจากหนังสือพิมพ์ตรงนั้น แค่นั้นเหรอ เขาราวกับคนพาลที่พร้อมจะมีเรื่อง ไม่ว่าหล่อนจะพูดอะไรก็ไม่ถูกใจเขาเสียหมด ใช่ ทำไมจะต้องไปห่วงคุณด้วย ในเมื่อคุณไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรเหรอ ร่างสูงของเขาหยุดยืนอยู่ใกล้ๆ และทำให้หญิงสาวใจเต้นรัวทันที ไม่ใช่คนที่ฉันต้องห่วง หล่อนบอกแต่ไม่มองหน้าเขา คุณพูดจริงหรือเปล่า เขาคาดคั้น และทำให้หญิงสาวหันมามองหน้าเขา เขาทำกับปิ่นมณีแบบนี้ ยังมีหน้ามาถามอีก คุณทำแบบนี้กับฉันแล้ว ทำไมฉันจะต้องเป็นห่วงคุณด้วย เขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกลึกๆในใจที่หล่อนมี คุณห่วงผม เขาบอกพร้อมกับจับมือข้างหนึ่งของหญิงสาวเอาไว้ แต่หล่อนสะบัดมือออกทันที แต่มีหรือจะหลุดจากมือใหญ่ของเขาได้ ไม่ คุณรักผมหรือเปล่าปิ่น เขาจับมือสองข้างของหญิงสาวเอาไว้ สะกดหล่อนด้วยสายตาคมกล้าที่เข้ามาจนชิด และหล่อนไม่อาจเบนหน้าหนีได้ คุณรักผมเหมือนที่ผมรักคุณไหม เพราะอารมณ์ในยามนี้ทำให้เขากล้าถามตรงๆแบบไม่เขินอาย และทำให้หล่อนนิ่งอึ้ง ตอบไม่ถูกว่าควรจะบอกอย่างไรดี ถ้าหากเขาไม่บอกว่าเขารักหล่อนในตอนท้าย หล่อนก็คงตอบออกไปแสนง่าย แค่ปฏิเสธเขาเอาไว้เท่านั้น แต่นี่มีความอาทรต่อเขาขึ้นมาทันที เมื่อรู้ใจเขา บอกผมสิปิ่น ปล่อยค่ะ หญิงสาวพยายามสะบัดข้อมือให้หลุดจากมือใหญ่ที่กุมเอาไว้แน่นแต่ไม่ได้ผล หล่อนไม่อาจเลี่ยงหนีไปจากเขาได้ เมื่อเขาอ้อมโอบแขนข้างหนึ่งเอาไว้กับเอวบางแน่นหนา ทำให้เรือนร่างอรชรแนบชิดเข้ามาทันที ปิ่นบอกผมหน่อยสิ ว่าคุณรักผมเหมือนที่ผมรักคุณ ใบหน้าเขาก้มเข้ามาใกล้ กลิ่นสบู่หอมอ่อนๆ กับลมหายใจผ่าวร้อนจากเขา อบอวลอยู่ในลมหายใจของหญิงสาว ร่างอรชรอ่อนแรงที่จะแข็งขืน เมื่อเขาดึงให้หล่อนแนบชิดอย่างมั่นคง ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ หล่อนบอกเสียงเบา และสลัดความอ่อนหวานเย้ายวนใจออกไปเสีย มันทำให้หล่อนรู้สึกอ่อนเปลี้ยไปทั้งกายใจ ไม่ ผมต้องการคำตอบ มันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อคุณทำแบบนี้ หล่อนบอกเขา และทำให้เขาอึ้งไป ทำแบบนี้ หมายความว่ายังไง คุณทำให้ฉันไม่แน่ใจ ว่าคุณมาสนิทสนมกับฉัน เพราะคุณต้องการแก้แค้นหรือว่าเพราะรัก หล่อนบอกเสียงเบาในตอนท้าย และเขามองหล่อนด้วยประกายกล้าวาววับขึ้นในดวงตา คุณไม่มั่นใจในตัวผมเหรอ ใบหน้าเขาเข้ามาใกล้ และนั่นทำให้หล่อนรู้สึกเหมือนกับลมหายใจติดขัดขึ้นมาทันที ปิ่นมณี ผมอยากให้คุณมั่นใจในตัวผมนะ เขาก้มลงมาจูบที่หน้าผากหนักหน่วงทันที และจูบนั้นพร่างพรมลงมาทั่วใบหน้าของหญิงสาว ปาก แก้ม คิ้ว คาง และเปลือกตา เขาสะกดหล่อนเอาไว้ด้วยจูบที่ร้อนแรงไปด้วยความรักใคร่ปรารถนา และจูบนั้นไม่อาจหยุดได้ เหมือนเด็กได้ลิ้มรสของหวานอันแสนอร่อยล้ำ มีหรือจะหยุดเพียงแค่คำเดียว จูบของเขาแนบเคล้าหนักหน่วงลงมา และประทับเข้ากับเรียวปากอิ่มหนา นุ่มนวลหนักหน่วง และจูบอยู่เช่นนั้นเนิ่นนาน นานราวกับต้องการความหวานทุกหยาดหยดเอาไว้อย่างไม่รู้จักอิ่ม จูบจากเขาทำให้หญิงสาวสะท้านหวั่นไหวไปด้วยความรู้สึกมากมายพล่างพราวเข้ามา และเป็นความรู้สึกที่หล่อนไม่อาจพาตัวเองออกมาได้ง่ายๆเลย มันคือความอ่อนหวานเย้ายวนใจที่เขามอบให้และก่อให้เกิดในตัวหญิงสาวได้มากมายนัก มันเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรักความปรารถนามากมาย ทำให้หญิงสาวอ่อนแรงและสะท้านอยู่กับสัมผัสจากเขาอย่างไม่อาจพาตัวเองออกมาได้ง่ายๆ จนกระทั่งจูบของเขาแนบเคล้ากับซอกคอละมุน ริมฝีปากเป็นอิสระแล้วนั่นล่ะ ที่หญิงสาวรู้สึกได้ว่าอะไรเป็นอะไร ตะวัน หยุดแค่นี้เถอะ หล่อนบอกด้วยน้ำเสียงอ่อน แม้มีอารมณ์พลุ่งพล่านร้อนแรง แต่เขาก็รู้สึกได้ อ้อมแขนแข็งแรงของเขาโอบรัดหญิงสาวเอาไว้แน่นหนา และกอดเอาไว้นิ่งนานในเวลาต่อมา เขาสะกดความปรารถนาแรงร้อนนั้นเอาไว้อย่างยากเย็น แต่ก็ทำได้ในที่สุด ด้วยอารมณ์ห่วงหาอาทรที่เขามีต่อหญิงสาว ต่างคนต่างนิ่งงันอยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน ฉันอยากเข้านอนค่ะ หญิงสาวบอกขึ้นในที่สุด เพราะไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีก กลัวเหลือเกินกับความปรารถนาที่มีต่อเขา อารมณ์รักใคร่สำหรับหนุ่มสาวช่างร้อนแรงและมากมายนัก เขาทำให้หล่อนรู้สึกได้ดีว่ามีพลังมากมายเพียงไร พลังรักใคร่ปรารถนาที่หล่อนไม่อาจปฏิเสธได้เลย